หัวใจของรถ EV ก็คือแบตเตอรี่ นี่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเลยนะคะ แล้วทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเรามีโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถ EV ด้วย และตอนนี้เอิญก็อยู่ที่โรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน สวัสดีค่ะพบกันใน digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าประเทศไทยของเราเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถ EV ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ที่สำคัญเป็นของคนไทยค่ะ และโรงงานนี้จะใหญ่แค่ไหน และกระบวนการผลิตจนได้เป็นแบตเตอรี่ออกมาเนี่ยเขาทำยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้าง หาชมได้ยากจริงๆค่ะวันนี้เราพามาชมกันเลย พร้อมกับความรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่รถ EV ตามเอิ้นมาเลยค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโรงงานผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Amita Technology ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ ซี อี โอ มาพาชมโรงงานเลยนะคะ
ครับ
คุณสมโภชน์อาหุไนยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ
ก็อันนี้ก็คือคุณสมโภชน์ด้วยนะคะ
ครับอันนี้เป็น เอ ไอ <laughs> นี่ตัวจริงครับ
อันนี้ตัวจริงนะคะตัวจริงพาชมโรงงานเลยโหเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
เข้ามาถึงแล้วก็จะเจอบอร์ด ซึ่งตรงนี้ก็คือบอกประวัติของบริษัทใช่ไหมคะ
ครับเป็นที่มาที่ไปว่าพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยเติบโตมาได้ยังไงเราเริ่มจากไบโอดีเซล
อืม
นั่นเป็นธุรกิจแรกที่เราทำ
อ่า
แล้วก็ทำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทำลม แล้วก็เป็นที่มาที่ว่าเรามาทำโรงงานแบตเตอรี่
ค่ะ
เราเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงงานเนี่ยเสร็จสิ้นก็คือปี สองห้าหกสี่ แล้วเราก็เป็น Gigafactory โรงแรกในภูมิภาคอาเซียนนะครับก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
อืม
Industry สี่จุดศูนย์ ก็คือจะสังเกตได้ว่าเราไม่ค่อยมีคน
โอ้โห
เราใช้ robot เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการจะผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ที่ดีเนี่ยมันควรจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่สะอาด
อ่า อ
นะครับ การที่มีคนเดินเข้าเดินออกมันก็นำพาฝุ่นนำพวกสิ่งที่ไม่สะอาดเข้าไปในห้อง
ืม ซึ่งโรงงานนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นโรงงานผลิตแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลย
ในโรงงานนี้ประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆส่วนหนึ่งก็คือบริษัทโรงงานที่ทำแบตเตอรี่เซลล์ตัวนี้นะครับ
อืม ค่ะ
กับอีก สอง โรงงานเป็นโรงงานที่รีไซเคิลสารที่ใช้เป็นสารทำละลายในนี้ให้กลับมาใช้ได้ใหม่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อ
โรงงานแบตเตอรี่จะไม่มี
ที่นี่มีด้วยว้าว
ที่นี่มีนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นโรงงานผลิตเขาเรียกสารอิเล็กโทรไลต์ที่เข้าไปเติมในแบตเตอรี่
ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นโรงงานที่ผลิตเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงงานที่ไปซื้อสารนี้เข้ามา
คนอื่นๆ เขาจะเป็นแบบนั้นโอ้โห
ใช่ใช่ครับ
เราโชคดีมากเลยเราได้เข้ามาดูนะคะ
ครับผม ครับ
ที่เห็นอยู่ข้างขวามือนี้คือเก็บพวก raw material อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็น เอ่อ เขาเรียก Smart เอ่อ Inventory System นะครับ
อื ม
ก็คือมีหน้าที่ก็คือเก็บ นะครับตั้งแต่วัตถุดิบจนถึง
ค่ะ
อของที่ผลิตเสร็จแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ คืออันนี้เป็นระบบอัตโนมัติ
ใช่ฮะก็คือ
อันนี้คือมันหยิบหยิบของใช่ไหมคะ
หยิบของเข้ามาเก็บ
ค่ะ
แล้วก็หยิบของออกไปโดยคอมพิวเตอร์มันจะจัดการเองว่า
อืมอืม
ของชิ้นนี้อยู่ตรงไหนแล้วควรจะหยิบชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนหลัง
ห้องที่เห็นทางซ้ายทางขวานี้มันคืออะไรเหรอคะ
ครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตแบตเตอรี่นะครับที่เราต้องแยกซ้ายขวาเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีขั้วบวกขั้วลบนะครับถ้าลบกับบวกชนกันมันก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดการ short circuit จะเห็นเป็นถังๆเนี่ยนะครับก็คือการเอาสารเคมีที่อยู่ในห้องที่เราเก็บวัตถุดิบเนี่ยมาผสม
ฟากนี้ ค่ะ ที่เมื่อกี้แหละมันจะส่งมาที่นี่
ใช่ จะส่งมาทางท่อนะครับจะเห็นว่าห้องสะอาดเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ในท่อนะครับ
อืม
แล้วหลังจากที่กวนเสร็จแล้วเราก็จะได้สารที่เป็นขั้วลบ
ขั้วลบ
ครับอันนี้เป็นขั้วบวก
ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกนะคะ
นะฮะ
สังเกตว่าสองฝั่งนี้หน้าตามันก็เหมือนกัน
หน้าตาเหมือนกันครับแต่ว่า
ตัวเครื่องเหมือนกันเลย
ตัวเครื่องเหมือนแต่ว่าสูตรในการผลิตไม่เหมือนครับครับจากห้องนั้นนะครับผมอยากจะให้เห็นว่าสารที่อยู่ในในในท่อที่เอามาผสมกันเนี่ยพอเขาผสมเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสารที่เป็นเหนียวเหนียวที่เราเรียกว่า
ข้างในไม่เหมือนค่ะ ค่ะ
slurry นะครับเป็นอันนึงก็เป็นขั้วบวกอันนึงก็เป็นขั้วลบ
ค่ะ ก็คือจากห้องที่เราดูเมื่อกี้นะคะนี่ก็คือเอาใส่สารผสมกันมาเรื่อยๆๆๆเสร็จแล้ว
ใช่ครับ ใช่ เสร็จแล้วเราก็เราจะไป coat ก็คือเราจะเอาไอ้เนี้ย
อันนี้เป็น copper ทองแดง ค่ะ
ไปเคลือบอยู่บนผิวนี้
อ่า
นะครับอันนี้ก็จะไปเคลือบอยู่บนผิวนี้ซึ่งบางมากๆนะครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็น
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมอันนี้เป็นทองแดงแล้วเราก็เอาสารนี้เคลือบ
อีกด้านหนึ่งเป็นทองแดง ครับ
สารฟากนี้ไปเคลือบบนอลูมิเนียม
ครับไปเคลือบบนอลูมิเนียมสารข้างนี้
อันนี้ฟากนี้เคลือบบนทองแดง
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็คือแผ่นผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเนี่ยคือแผ่นทองแดงที่เราเห็นเนี่ยความบางของมันนะฮะ
ค่ะ อืม
เท่ากับหนึ่งในสี่ของเส้นผมเราบนทองแดงแผ่นนี้ฮะเราจะต้องเคลือบสารที่ตะกี้เราผลิตเนี่ย
อืม ค่ะ
หนาแบบเป็นหลักไม่กี่ประมาณร้อยในล้านอยู่บนผิวของทองแดงโดยที่ทองแดงไม่ย่นไม่ขาดเครื่องอันนี้เนี่ยก็จะทำการโค้ดไอ้ที่บอกว่าอยู่บนทองแดงนะครับแล้วก็จะวิ่งจากห้องนี้เข้าไปในอุโมงค์
ค่ะ อุโมงค์ที่ปิดอยู่นี้
ที่เป็นขาวๆเนี่ยครับยาวประมาณห้าสิบเมตรเพื่ออบให้แห้งหลังจากที่เป็นม้วนและขนาดมันเท่ากับขนาดของเซลล์แล้ว
ค่ะ
นะครับเราก็จะมันเอาม้วนเนี่ยมาตัดเป็นเซลล์แต่ละเซลล์
อืม
อันนี้คือแผ่นที่จะอยู่ในเซลล์แต่ละเซลล์ที่เราจะต้องมาเรียงกันให้กลายเป็นเซลล์นะครับก็จะผ่านเครื่องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราเรียกเครื่องนี้ว่า
ค่ะ
High Speed Die Cutting เครื่องนี้มีความเร็วคือหนึ่งวินาทีเนี่ยสามแผ่นตัดเสร็จก็จะใส่อยู่ในกล่อง นะครับ
อ๋อ
ในกล่องอันนี้เพื่ออะไรฮะ
นี่คือที่ที่ตัดแล้วเราจับได้ใช่ไหมคะ
นี่ครับตัดออกมา จับได้ครับจับได้ครับนี่ครับ
โอ้บางมาก
บางมาก
บางมาก
แล้วลองจับตรงตรงขั้วที่บอกว่าหนึ่งในหนึ่งในสี่
ที่มันหนึ่งในสี่ของเส้นผม
สองเส้นผม
นี่บางมาก
ครับ
แล้วทีนี้ถ้าถ้ามันยับแบบนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
จริงๆไม่ดีครับไม่ควรอันนี้อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วหยิบมาดูครับ
ไม่ควร <laughs> มันน่าจะใช้ไม่ได้อันนี้เราหยิบมาแล้วเออเราทำของเขาพังแล้วอ่ะ
<laughs> หลังจากที่ ตะกี้เราตัด ใช่ไหมครับตัดออกมาเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็เข้าไปในอุโมงค์
อืม ค่ะ
จนแผ่นสองแผ่นนี้มันแห้ง นะครับมีความชื้นน้อยแล้วเนี่ย
อืมก็ได้มาสองแผ่นนี้นะคะให้คุณผู้ชมทายกันดีกว่าว่า
ครับ ครับ
อันไหนบวก อันไหนลบ นี่ อ่า บอกใบ้บอกใบ้ อันเนี้ยเป็นทองแดง อันเนี้ยเป็นอลูมิเนียม คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ อันไหนบวก อันไหนลบ เฉลยค่ะ เฉลย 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 อันนี้เป็น
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นขั้วลบครับ
ค่ะ เพราะเป็นทองแดงนะคะ
เป็นทองแดงครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นขั้วบวก
ขั้วบวกครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามันไปประกอบกัน
ครับวิธีการเรียงกันก็คือเอาบวกสลับลบ
ค่ะ
โดยมีแผ่นขาวๆอันนี้นะครับ นะครับแผ่นขาวๆเนี่ยประขั้นกลางที่เขาเรียกว่า
อืม
separator
อ่า
นะครับ นะครับก็จะเอาแผ่นนี้วาง
ค่ะ
สีขาว separator วาง
อ่า separator วาง แล้วก็นี้วาง
แล้วก็แผ่นนี้วาง
ซึ่งมันก็จะสับสลับกันอย่างนี้
ครับ ทำให้ขั้วบวกขั้วลบไม่ชนกัน
อืม
ถ้าเอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยหรือเอากล้องไปขยายเนี่ยแผ่นนี้จริงๆมันมีรูนะฮะ
ค่ะ อืม
รูเพื่อให้ลิเธียมเนี่ยวิ่งจากบวกไปลบลบไปบวก
อ๋อ
นะครับ คือมันกั้นจริงแต่จริงๆเนี่ยไอออนของลิเธียมยังวิ่งได้จากบวก
ค่ะ ยังวิ่งได้
ตอนเวลามันชาร์จไฟกับตอนที่มันจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะวิ่งผ่านรูพวกนี้ฮะพอเราทำอย่างนี้เรียงไปเยอะๆหลายๆชั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นก้อนใหญ่ๆอันเนี้ยจริงๆคือข้างในเซลล์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เซลล์เซลล์แบตเตอรี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อืม สีขาวนี่คือ
นะครับ
separator หรือเปล่าคะ
separator ใช่ครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีขั้ว
ค่ะ
เยอะๆเราก็จะต้องเอาขั้วเนี่ยมาจ้ำ
อืม
ให้กลายเป็นขั้วใหญ่
กลายเป็นแบบนี้แล้วก็มี
ใช่โดยใช้อัลตราโซนิก
อ่า
นะครับแล้วเราก็ทำขั้วยื่นออกมา
ค่ะ
พอยื่นออกมาเสร็จปั๊บเราก็เติมสารละลายเพื่อเป็นตัวกลางเพื่อทำให้ไอออนของลิเธียมเนี่ยวิ่งจากบวกลบลบไปบวกได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
พอเติมโดยการที่เราต้องทำถุงขึ้นมาก่อนมาหุ้มอันนี้นะครับ
อืม นี่ก็คือตัวถุงที่หุ้ม
ถุงที่หุ้มนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีหลอดเล็กๆนะครับ
อ๋อ มีหลอดด้วย
มีหลอดเล็กๆอันนี้เป็นเทคโนโลยีของอมิตาที่เราไปจดสิทธิบัตร
น่าจะต้องมีเฉพาะที่นี่เลยหรือเปล่าคะเพราะเราจดสิทธิบัตรเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
หลอดนี้ช่วยอะไรคะ
พอเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ยเราจะต้องเติมสารละลายตัวหนึ่งที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลต์เราก็จะยิงสารในนี้เข้าไปข้างใน นะครับนิดเดียวเองครับเพื่อให้มันเกิดความชุ่มชื้นอยู่ในนี้พอเราใส่เข้าในนี้เสร็จปั๊บเราก็จะปิด
อืม
ซีลอันนี้ปิดนะครับก็จะกลายเป็นแบตเตอรี่แล้วแต่ยังเป็นแบตเตอรี่ที่ยัง ทำงานไม่ได้
แล้วพอปิดแล้วหลอดนี้เราตัดทิ้งไหมคะ
ตัดทิ้งเลยครับ
ค่ะ
ตัดทิ้งแล้วเราก็ซีลตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ครับ
พอมาตรงนี้เนี่ยก็คือเซลล์ถูกหุ้มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วตัวหุ่นยนต์นั้นก็คือจะเอาเซลล์เอ่อที่มันหุ้มมาแล้วเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็จะเอาเซลล์เนี่ยแต่ละเซลล์เนี่ยมาเรียงกันให้ได้ สี่สิบแปด เซลล์ก็จะกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่งเพื่อที่ทำการกระตุ้นที่เขาเราเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
formation เพื่อให้เซลล์เนี่ยกลายเป็นเซลล์สมบูรณ์
อืม
นะครับ
ค่ะ หลังจากที่เซลล์ทั้งหลายได้ออกมาเป็นเซลล์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบให้เป็นโมดูลใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องใส่หมวกใส่เสื้อนี่ก่อน เดี๋ยวขอไปแต่งตัวก่อนนะ ติ๊ง แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำ ไม่ใช่ <laughs> มัน feel แบบว่าหมวกอาบน้ำนะ แต่ว่ามันมีความเป็นแฟชั่นมากกว่านะ ข้างหน้ามันสวยกว่า ไปเข้าไปดู เข้ามาแล้ว
ครับ จาก เราได้เซลล์แล้วที่สำเร็จรูปพร้อมที่จะใช้งานตอนนี้เราก็จะมาถึงส่วนที่เราจะเอาเซลล์เนี่ยมาทำเป็นโมดูล
ค่ะ อืม
แล้วก็จะเอาโมดูลอันนี้ไปทำเป็นแบตเตอรี่แพ็คที่ไปอยู่ใน
ค่ะ
ยานยนต์ไฟฟ้านะครับจากจุดที่เราดูมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่โรงงานในเมืองไทยไม่มี
อ๋อ
นะครับ โรงงานอื่นที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเอาเซลล์จากเมืองนอกมาอันนี้ก็คือเซลล์ที่เราผลิตมาจากโรงงานนะครับ
เมื่อกี้
ตะกี้จน
ค่ะ
เรามากระตุ้นจะกลายเป็น Active Cell แล้ว
ค่ะ
นะครับเซลล์อันนี้ก็จะทนส่งมาโดย เอ จี วี นะครับโดยเอจีวี
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้
ใช่ครับ
น้องหุ่นยนต์มาส่งแล้ว
ใช่ครับส่งเข้ามา
มันก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเข้ามาสู่กระบวนการขั้นต่อไป
ตรงนี้ครับเขาก็จะเอาเซลล์เนี่ย
ค่ะ
ที่เราเรียงอยู่ในกล่องเนี่ยออกมาตอนนี้เราได้เซลล์มาแต่เนื่องจากว่าเซลล์เวลาออกมาจากโรงการผลิตเนี่ยแต่ละเซลล์ไม่ได้มี
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเท่ากันเป๊ะเราก็จะต้องมาตัดเกรด
แบบตัด curve อะค่ะ
ตัด curve ครับตัดเกรด
คือจัดกลุ่ม
จัดกลุ่ม
ใครได้เกรด A B C D
ครับ ทีนี้เราก็จะเอาแต่ละกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
มาเรียงให้เป็นก้อนละ
ค่ะ
นะครับที่เป็นโมดูลก็จะมาใส่เหมือนกับมาใส่เกราะละนะครับหน้าตาเหมือน
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีเกราะอยู่
เหมือนอยู่ด้านนู้นนะฮะ
คืออันเนี้ยใส่เสื้อ
ใช่
เดี๋ยวเราใส่เกราะเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ใส่เกราะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละหน้าตาอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
เซลล์ก็จะอยู่ในแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยเริ่มเอาเซลล์มาเรียงเป็นชั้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 นเข้าไป
ค่ะ คราวนี้มันก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็วิ่งไป
วิ่งไปตามสายพานครับ
วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถึงจุดนี้เนี่ยก็คือประกอบโมดูลเกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
นะครับโมดูลอันนี้ก็จะวิ่งมาเพื่อเข้าไปในอุโมงค์
ค่ะ
คือเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จแล้วก็ไปคลายประจุ
อ่า
นะครับเพื่อทดสอบว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีคุณภาพตามที่เราคาดการไว้ไหมและคุณภาพได้หรือเปล่าจะอยู่ในห้องนั้น
แล้วก็จะวิ่งไปอีกระยะหนึ่งเลย ลึกๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอออกมาตรงแถวๆนี้ อันนี้มาทำอะไรต่อคะ
อันนี้เนี่ยเราก็จะมาใส่ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นะครับหุ้มข้างนอกงั้นกำลังจะบอกว่าโมดูลเนี่ยพอเสร็จแล้วยังต้องไปทำกลายเป็นแพ็คอีกก็จะมีเหล็กอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอไปประกอบเป็นแพ็ค แพ็คก็จะมีตัวหุ้มที่แข็งแรงอีก
ที่แข็งแรงอีกขั้นหนึ่ง
อืม อันนี้ก็เป็นหุ้มไปอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ
ไปทางโน้นค่ะ แบบนี้เลย
เป็นแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยหุ้มเรียบร้อยก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ
ค่ะ นี่คือหนึ่งโมดูลหรือเปล่าคะ
หนึ่งโมดูลนะครับถ้าเราเอาโมดูลอย่างเงี้ยมาเรียงกัน
ค่ะ
เป็นก้อนใหญ่ๆเราก็จะเรียกมันว่าแพ็คซึ่งเอาไว้ทั้งก้อนใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
ไปใส่ในรถยนต์ไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะ นี่ก็คือโมดูลที่ได้ออกมาแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยคือพอแบตมันเสื่อม
ครับ
มันใช้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามันคือมันเป็น
ครับ
end of life แล้วเนี่ย มันจะมีวิธีการหรือกระบวนการยังไงต่ออะคะ
เวลาเราบอกว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในรถยนต์เนี่ยแล้วมันเสื่อมเนี่ยจริงๆมันยังไม่ได้เสื่อม
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบตเตอรี่เคยมีความจุร้อยหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเขาก็จะถือว่าแบตเตอรี่อันนี้หมดอายุการใช้งานในรถยนต์บางแบตเตอรี่เนี่ยพอเสื่อมมาลงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยไป ทำลายคือการรีไซเคิลแต่ทีนี้ตอนที่ก่อนที่จะเอาไปทำรีไซเคิลเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอาแบตเตอรี่พวกนี้ไปทำเป็น energy storage คือไปทำเป็นเก็บไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแล้วก็มาปล่อยตอนกลางคืน
ค่ะ แล้วนี่เดี๋ยวน้องเขาก็จะเข้าไปจอดในจุดจอดของเขานะคะ เพื่อเตรียมที่จะเอาเข้าไปเก็บต่อใช่ไหมคะ
เตรียมที่จะเอาเข้า warehouse ใช่ครับ
ก็คือเดี๋ยวมันจะมีการส่งมาตรงนี้
ส่งทางนี้เก็บเข้าไปใน warehouse ซึ่งที่ตอนเราเริ่มต้นที่เข้ามาเห็นไหมฮะที่เป็นห้องเก็บมันก็จะไปเรียงอยู่ใน
ค่ะ ใน warehouse ตรงนั้นที่ตรงนั้นก็ไม่ต้องใช้คน
ในใน warehouse ตรงนั้น
เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นหุ่นยนต์เป็นอัตโนมัติหมดเลยโอ้
ใช่ ใช่ครับ
งั้นเรามาคุยกันต่อสักหน่อยนะคะ เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่า
ครับ
การที่เราจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย เราควรจะชาร์จยังไง อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ เพื่อจะได้รักษาอายุของแบตเตอรี่ให้อยู่ยาวนานนะคะ
ครับเวลาเราชาร์จเราอย่าชาร์จเต็มเราชาร์จให้ได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเวลาเราลงมาเนี่ยอย่าต่ำกว่าสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้อยู่ในเลนส์เนี้ย
อ๋อ
ยี่สิบห้าถึงแปดสิบ
ค่ะ
ยี่สิบห้าถึงแปดสิบ แบตเตอรี่จะมีความคงทน
จะอยู่ได้นานกว่า
มากกว่าเยอะครับ
ทีนี้มันก็มีหลายคนเขากังวลน่ะนะคะว่าสมมุติว่าถ้ารถ อี วี เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
เอ่อ แล้วไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีวิธีดับเพลิงยังไงที่แตกต่างจากรถปกติไหมคะ
การทำรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีมาตรฐานตัวหนึ่งที่ชื่อว่า อาร์ ร้อย
ค่ะ
หนึ่ง เอาไปเผาไฟ แล้วแบตเตอรี่จะต้องไม่เกิดติดไฟออกมานะครับ
อืม
อันที่สองคือเอาขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมา short circuit เลย
ค่ะ
แบตเตอรี่จะต้องไม่ไม่ทำให้เกิดไฟลุก นะครับสามเอาแบตเตอรี่เนี่ยนะครับไปจุ่มน้ำ
อืม
นะครับลงไปในน้ำเนี่ยสามสิบเซนติเมตรหนึ่งชั่วโมงน้ำต้องไม่เข้าไปข้างในในกล่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเอาไปเกิดการชนนะครับเขาก็ไปมีการทดสอบอย่างเช่นทำให้เกิดการแรงกระแทกเหมือนกับ ห้าสิบ เท่าของแรงโน้มถ่วง
อืม
แบตเตอรี่จะต้อง ไม่เสียหายแตกกระจายออกมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยโครงสร้างของมันเนี่ยมันแข็งแรงมากๆผมกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าไปดูสถิติจริงๆเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าที่เกิดเพลิงไหม้ น้อยกว่ารถยนต์ที่เป็นน้ำมัน
อืม
อย่างอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเกิดมันเกิดการติดไฟขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อืม
รถน้ำมันกับรถไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้าเวลากว่าจะติดไฟผมว่ามีเป็นสิบนาที
อา
กว่ามันจะเริ่มมีควันเริ่มจะมีไฟขึ้นมาเนี่ยเราเดินมานั่งกินกาแฟเนี่ยรถก็ยังยังไม่ติดไฟเลยฮะถ้าเกิดสมมุติว่ามันติดไฟจริงๆการที่เอาน้ำไปราดลงไปที่แบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแบตเตอรี่เวลาตอนมันติดไฟมันจะคล้ายๆประทัดนะฮะมันจะฟู่
อืม อืม อ
สักแบบสักืพักหนึ่ง
ม ค่ะ
แล้วพอมันคายพลังงานเสร็จเรียบร้อยไฟมันก็จะมอดลง
อา
นะครับ งั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องหาอุปกรณ์ภายนอกนะครับมันก็จะมีวัสดุที่กันไฟเนี่ยมาคุมที่รถหรือมาคุมที่ตรงตัวแบตเตอรี่เพื่อให้แบตเตอรี่ที่เวลามันมันลุกไหม้ที่มันฟู่ออกมาเนี่ยไม่กระจายไปติด
อ๋อ
วัสดุอื่นที่ทำให้เกิดไฟลามขึ้นคุมมันซะ
อืม
มันก็จะไม่ลาม
ถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของไฟลุกนะคะเอาแค่เป็นอุบัติเหตุทั่วๆไป
ครับ
มีคำแนะนำยังไงว่าเราควรจะต้องทำยังไงคะ
เอ่ออย่างแรกก่อนนะครับคือเกิดอุบัติเหตุปั๊บเนี่ยผมว่าจริงๆมันเหมือนรถทั่วไปแต่เราอาจจะต้องเริ่มมีการสังเกตนิดนึงอย่างเช่นว่าเริ่มได้กลิ่นไหมเริ่มรู้สึกว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นใต้ท้องไหมถ้ามันไม่เกิดด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับเราไม่รู้สึกว่ามันเกิดมีความร้อนขึ้นไม่มีกลิ่นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็เซฟ
ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างจากรถน้ำมันน่ะที่ถ้าหากว่าเริ่มมีกลิ่นแปลกๆเราควรจะต้องออกมา
ใช่ ก็ควรจะออกมาครับใช่ครับ
ค่ะ โอ้โฮวันนี้ได้ความรู้ด้วยนะคะต้องขอบคุณคุณสมโภชน์มากๆเลยค่ะ
ครับยินดีมากครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับโรงงานแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนที่สำคัญเป็นโรงงานของคนไทยและก็ตั้งอยู่ในประเทศไทยนะคะแบบนี้ก็จะยิ่งส่งเสริม Ecosystem ของรถ อี วี ในประเทศไทยให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมแล้วก็ประเทศไทยของเราด้วยค่ะแถมวันนี้เราก็ยังได้ความรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ของรถ อี วี อีกมากมายเลยนะคะ